พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2021 คำพยานชีวิตโดยคุณเบเวอรี่ มาเชล กุดเดล จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง คนที่อยู่ตรงหน้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 11 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม 2 เปโตร บทที่ 3 ข้อ 9 องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยชาในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้น แต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านาน พระองค์ไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลย แต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่ คุณเบเวอรี่ มาเชล กุดเดล เป็นพยานว่า
หลังจากย้ายไปอยู่แถบชานเมืองของเขตมหานครใหญ่ ดิฉันรู้สึกท้อแท้และหวาดกลัวเพราะข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียง เป็นเรื่องน่าลำบากใจที่ต้องอ่านข่าวการปล้นด้วยอาวุธที่ร้านสะดวกซื้อ ข่าวอุบัติเหตุชนแล้วหนี ซึ่งทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บ หรือกลุ่มโจรที่ตามรถบรรทุกส่งของไปเพื่อขโมยพัสดุภัณฑ์ การตอบสนองอย่างแรกของดิฉันคือการอธิษฐานเพื่อเหยื่ออาชญากรรมเหล่านี้ ดิฉันร้องทูลต่อพระเจ้าถึงความกลัว ความเศร้าโศก และความโกรธที่คนเหล่านั้นได้รับ อย่างไรก็ตาม ยิ่งดิฉันปล่อยให้คำอธิษฐานเป็นไปตามเรื่องราวในข่าวมากเท่าใด ดิฉันก็ยิ่งกังวลเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดมากขึ้นเท่านั้น ดิฉันถามตัวเองว่า อะไรจะทำให้เพื่อนบ้านของดิฉันต้องตกอยู่ในเหตุการณ์อาชญากรรมเหล่านี้บ้าง พระคัมภีร์2เปโตรบทที่3สอนใจดิฉันว่า พระเจ้าได้ทรงอดทนต่อความผิดพลาดล้มลงของดิฉัน และทรงปรารถนาอย่างสุดยิ่งให้ทุกคนกลับใจใหม่ ณ เวลานี้ ดิฉันรู้สึกว่าตนเองถูกเรียกให้อธิษฐานไม่เพียงเพื่อเหยื่ออาชญากรรมเหล่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ที่ก่ออาชญากรรมในชุมชนของดิฉันด้วย ดิฉันได้รับการท้าทายว่า ดิฉันจะมอบความรัก การให้อภัยจากพระเจ้าให้กับผู้คนที่ดิฉันพบทุกวันได้อย่างไร คริสตจักรของดิฉันสนับสนุนให้สมาชิกรักคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ ซึ่งหมายถึงการยอมรับผู้คนอย่างที่พวกเขาเป็น แทนที่จะตัดสินพวกเขา ดิฉันพยายามระลึกถึงการท้าทายเหล่านี้ เมื่อพบผู้คนที่ดิฉันไม่เข้าใจการกระทำของพวกเขา จากนั้นดิฉันก็ขอให้พระเยซูทรงช่วยดิฉันให้รักพวกเขา เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักพวกเขาด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเยซูทรงรักทุกคนในชุมชนของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้เสียหายและผู้กระทำความผิดทางอาญา ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้รัก และอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เข้าใจ ว่าเขาทำสิ่งนั้นเพราะเหตุใด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ